เพื่อนๆคะใบบอนสีหงิกงอแบบนี้นะคะหด หงิกงอไม่ยืดไม่เหยียดไม่สวยไม่งามไม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะวันนี้ครูสงมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ บอนสีใบขอดใบหดแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะถ้าบอนสีสวนของใครเป็นใบหงิกใบงอใบไม่สมบูรณ์ใบเกิดเพลี้ยลงนะคะง่ายนะคะสูตรนี้สูตรเด็ดสูตรไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่ศัตรูพืชต่างๆนะคะเพื่อนๆสามารถใช้ได้เลยค่ะ ส่วนประกอบของการทำน้ำยา ไล่เพลี้ยไฟลายแดงของต้นบอนสีวันนี้นะคะก็มีมะนาว แล้วก็ น้ำยาล้างจานค่ะ นี่เลยค่ะน้ำยาล้างจานอันนี้เหลือประมาณ1ช้อนก็คงจะใช้ได้พอดีสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้1ช้อนนะคะสำหรับน้ำยาล้างจานค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาปาดมะนาวกันค่ะ ได้มะนาวมาแล้วเราก็ แบบนี้เลยนะคะ หั่นมะนาว หรือว่าปาดมะนาว ให้เป็นชิ้นโดยปาดด้านข้างของลูกมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราบีบมะนาวเลยค่ะ บีบแล้วก็เปลือกใส่เข้าไปเลยนะคะ วันนี้มะนาวน้ำน้อยนิดนึงเพราะว่าเป็นมะนาวที่เก็บมาก่อนอายุไขนะคะ <laughs> ก็คือยังแก่ไม่จัดค่ะนะเมื่อได้น้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่น้ำยาล้างจานที่เหลืออยู่ในขวดนี้นิดนึง ก็ประมาณช้อนหนึ่ง ครูสงก็จะ ไม่ตวงนะคะก็คือเทใส่เลย แบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณ1ช้อนล้นๆนิดหนึ่ง ใส่หมดเลยนะคะ ถ้าตวงก็จะได้ประมาณช้อนครึ่ง น้ำยาล้างจานขวดนี้หมดแล้ว <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ปิดฝา น้ำนะคะ น้ำประมาณ5ลิตรค่ะเพื่อนๆเมื่อได้น้ำ5ลิตรแล้วเราก็เอา น้ำมะนาวน้ำยาล้างจานที่เราเทไว้แล้วเนี่ยผสมเข้าไปในน้ำเลยค่ะ แบบนี้เลย ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เปลือกมะนาวนะคะชิ้นมะนาวใส่ ผสมเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มาดูบอนสีนะคะทำไมถึงต้องใช้น้ำมะนาวบำรุงบอนสีนะคะ เพื่อนๆมาดูบอนสี วันนี้จะพามาดูที่ไทยนิยมนะคะ อันนี้เป็นใบบอนสีของไทยนิยมที่กัดสีแล้ว สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ สีชมพูนะคะ พื้นใบกัดจากสีพื้นใบสีขาวเขียวกลายเป็นสีชมพูแล้วเรียบร้อย โอ้นี่ค่ะ นี่ใบดั้งเดิมของเขาที่เริ่มกัดสีก็จะมี พื้นเขียวแล้วก็กัดสีออกเป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วก็ใบนี้ค่ะ โอ้โห ใบใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ แต่นะคะมาดูใบนี้ค่ะ ใบนี้นะคะ ใบนี้เป็นใบที่ ไม่สวยนะคะ หด ขอดนะคะ เพราะว่า ใบไม่สมบูรณ์นะนั่นเองค่ะ เหมือนกับว่าจะมีเพลี้ยลงนะคะ เพลี้ยซึ่ง เป็นศัตรูพืชชนิดหนึ่ง ซึ่งถ้าได้เข้าต้นไม้กลุ่มไหนหรือแปลงไหนแล้วเนี่ย ใบจะหดจะเหี่ยวแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ วิธีแก้นะคะ ใบหดใบเหี่ยวเพลี้ยลงเพลี้ยกินแบบนี้ ต้องใช้น้ำมะนาวกำจัดค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขาเป็นก่อนหน้านี้ พอครูสงใช้น้ำมะนาวนะคะ ใบเขาจะคลี่ออกมาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมาก แบบนี้เลยค่ะ วันนี้ก็จะบำรุงแล้วก็ป้องกันเพลี้ยลงด้วยน้ำมะนาวอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปลดเลยค่ะ จากน้ำที่ทำไว้ค่ะ น้ำมะนาวนี้นะคะ ที่ผสมแล้วเรียบร้อยเนี่ย สามารถลดได้ทั้งทางรากและทางใบนะคะ บอนสีใบขอดใบหดแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆ ลดด้วยน้ำมะนาวเลยค่ะ ลดลงไปเลย ลดได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้ใบนะคะ ใบแบบนี้ลดเลย ลดต้นอื่นด้วย นี่นะคะ พอลดแล้วใบก็จะยืดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ยืดสวยงามแล้วก็กัดสีสวยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ใบสวยงามมากเลย แบบนี้เลย นี่ใบเก่านะคะที่ก่อนหน้านี้หดเหี่ยว ไม่ใช่เหี่ยวค่ะ หดแล้วก็ขอดนะคะ นี่ใบเก่าก็เริ่มยืดแล้ว โอ้โห ใบแข็งแรงมาก ใบแข็งแรงมากค่ะ นี่ใบเก่า ใบเก่าที่ก่อนหน้านี้นะคะ หดแบบนี้เลย เราก็จะลดแล้วเราก็จะได้ใบแบบนี้ สวยงามค่ะเพื่อนๆ โอ้ไทยนิยมกัดสีสวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ว้าว นี่เลยค่ะ สวยมาก โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ น้ำมะนาวน้ำยาล้างจาน ใช้ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นทางใบหรือลดรากทางใบลดรากทางรากนะคะ ป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลง ป้องกันศัตรูพืชต่างๆนะคะ ได้ชะงักเลยค่ะเพื่อนๆ ไทยนิยมต้นนี้นะคะ ครูสงค์ทึ่งมากค่ะ แล้วก็เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่า บอกตรงๆว่ายังไม่เคยเลี้ยงไทยนิยมนะคะ ได้มาตอนแรกก็ ใบสีเขียว ใบสีเขียวนะคะเพื่อนๆ ใบสีเขียวแล้วก็ กระดูกสีเขียว ใบสีเขียว แล้วก็ พื้นใบสีขาวอ่อนๆติดเขียว แต่ตัวนี้กัดสีเป็นสีชมพู โอ้โห เม็ดสีก็เป็นสีแดง พื้นใบหรือร่างแหก็เป็นสีแดง สีชมพู สวยมากๆ คลิปนี้นะคะ ถ้าบอนสีสวนของใคร เป็นใบหงิกใบงอ ใบไม่สมบูรณ์ ใบเกิดเพลี้ยลงนะคะ ก็สามารถนำคลิปนี้ไปใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ง่ายนิดเดียวค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พร้อมกับบอนสีสวยๆ ไทยนิยมค่ะเพื่อนๆ ลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ